สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับของ Himax ซี เอ็กซ์ สาม เอ เป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ เครื่องทะเบียนนะครับเครื่องสมัครเล่นนะครับ รองรับความถี่ดำแดงนะครับได้ทั้งดำได้ทั้งแดงนะครับมีสองสีนะครับสีดำแล้วก็สีแดงนะครับ วิธีฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม มันก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าจอก่อนนะครับอ่านี่ครับหน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้เราจะฟัง เอฟ เอ็ม ให้กดสี่เหลี่ยมนี่ครับไปหนึ่งทีนะครับสี่เหลี่ยมไปหนึ่งทีนะครับ ปุ๊บ อ่าไม่ใช่นะครับเอาใหม่นะครับ กดสี่เหลี่ยมแช่ไว้นะครับโทษทีนะครับเอาใหม่นะครับกดสี่เหลี่ยมแช่ไว้ปุ๊บ
สี่ชั่วโมงขอบคุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
อ่าเห็นไหมครับ
แอลที
เนี่ย
เอ็มเอฟเอ็ม
เนี่ยครับ
เก้าสิบห้าได้ฟรีทุกระบบฟังได้ทั่วโลกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอ้าวลูกพี่ครับลูกพี่
โอ้เสียงชัดแจ๋วเลยนะครับนี่ขนาดอยู่ในที่อับสัญญาณนะครับเนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับ
ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงชั่วโมงที่สามนะครับอยู่กับผมหมีธนัชชัยนะในช่วงของ
อยากฟังช่องไหนอยากฟังหนึ่งศูนย์หนึ่งก็กดเลยครับหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เฮียหมีโชว์นะครับเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งนะครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ
ลงมาทายกันนะว่า
อ่าหนึ่ง เนี่ยครับ อยากฟังคลื่นไหนก็กดเอาเลยครับเก้าสิบเก้าก็กดเก้าสิบเก้า ศูนย์ศูนย์อันนี้เป็นช่องกีฬา
เล่นได้เนี่ย ในช่วงปลายปีนี้ถึงช่วงต้นปีหน้านะครับก็คือประมาณช่วง
นี่ครับโอ้ชัดแจ๋วเลยครับตัวนี้ชัดแจ๋วเลย นะครับ
ปลายไตรมาสสี่ปีนี้ไม่เกิน
อ่า ออกจากเอฟเอ็มตัวนี้นะครับเวลาเราวออยู่นี่นะครับ
ไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ คือไม่เกินมีนาคม
อ่าเวลาเราวาเราฟังวิทยุเอฟ
จะเป็น พีเป็นแบบสามดีโมเดล
เอ็มอยู่นะครับอ่าวอเข้ามามันก็จะตัดเป็นวอนะครับเสร็จแล้วมันก็จะ
แน่นอนตัวเนื้อเรื่องจะ จากตัวมังงะ
อ่าเด้งมาเป็นเอฟ
แน่ๆแล้วนะครับส่วนซีซั่นสามที่เป็นอนิเมะก็
เอ็มนะครับอ่า ออกจาก เอฟ เอ็ม ก็กดแช่ครับ
นะครับ ก็ยืนยัน
ปึ๊บ อ้าว นี่ครับ ออกจาก เอฟ เอ็ม แล้วครับอ้าวเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับฟัง เอฟ เอ็ม ก็กดสี่เหลี่ยมนะครับออกจาก เอฟ เอ็ม ก็กดสี่เหลี่ยม อ่าเท่านั้นเองนะครับง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับอ่ะลองไปทำดูนะครับลองมาทำดูวิธีฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ